ปล่อยไปแล้วครับปล่อยไปแล้วป่าพี่ครับ ตรงเพลตรงเพลครับ ขึ้นนี้ครับ ป่าเวิร์นเด้อเฮ้ยเด้อ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ติดลมดีครับวันนี้ ตรงเพลตรงเพลครับ อันนี้เป็นพี่ญี่ปุ่นครับแต่ว่าไม่ใช่พี่ไทยครับ ใส่กลางคืนร้อนๆเมนครับ ติดลมดีครับตัวนี้ ไม่มีควันเลยครับ ไม่มุ่นครับ สุดยอด ฮ่าฮ่า ลมนี้จะได้ครับวันนี้ แต่เก่งวัวเก่งซ้ายครับ เป็นลมดีครับ ลมต่ำตาบอกอีกแล้วครับ แต่ยังขึ้นอยู่ครับ ป้านครับ โอ้โอ้ปุ๋งว่างมาเลยครับปุ๋งว่างมาเลยครับ โอ้ โอ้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 ไม่ไม่จะโอ้ โยนมาครับโอ้ ลุงเรือบอกไว้แล้วครับ แต่ยังขึ้นอยู่ครับ เก่งว่าแต่ว่าครับโอ้ขึ้นอีกแล้วครับ เป็นขึ้นแบบนี้ร้อนๆแมนครับ โอ้แต่เก่งว่าเก่งตายกว่าครับโอ้ ไม่ตกครับ ไม่ตกไม่ตก สุดยอดครับรุ่นนี้โอ้ หลุมมาแล้วครับหลุมมาแล้วครับ ขึ้นดีครับรุ่นนี้ ป่านเลยครับ หลุมบอกแล้วครับ ขึ้นแล้วครับใต้ถึงหมากเลยครับโอ้ เก่งมากเลยครับ กินลุ่มดีมากเลยครับตึงเปรี้ยเลยครับ โอ้ ปุ่งไปแล้วครับปุ่งอีกแล้วครับ โอ้ โอ้ คุณไปนู่นแล้วครับ กินลุ่มดีมากเลยครับรุ่นนี้ โอ้ ถึงหมังเลยครับ อืม โอ้ ฟังเสียงเกียกดูครับ โอ้ สุดยอดครับ <laughs> ป้าเลยครับโอ้ โอเคครับพวกคุณทุกท่านที่ตามครับ เอ้ยถึงหมากเลยครับ โอ้มันกายโยเลยครับ เร่งครับ โอ้ย นี่มากเลยครับ ระวังนะครับร้อนๆอยู่ครับ โอ้ แล้วแข่งหัวอีกแล้วครับ สุดยอดเลยครับ ป้านครับ รอยหลุมดีครับ วันนี้เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ป้านกับตัวนี้ครับ ได้ถึงหมากเลยครับ เคยเจอแบบนี้รอดเมนครับ โอเคครับขอบคุณมากๆทุกตาติดตามครับ ขอบคุณไม่คลิปหน้าครับ เจ็บมือแล้วครับได้ถึงหมัก โอเคครับ